1 2
2ค่ะ 3
3
4มีแบบพงสี 5
มาแล้วครับ
6
มาแล้วครับลุ้นกันโตกๆนะฮะข้างหลังฮะ
7 ค่ะ 8ค่ะ8นะคะข้างในมีตัวนางด้วยนะคะ
9
9ค่ะ10 ค่ะด้านหลังคนน้อยใจค่ะไปไม่ถึงนะคะ10แล้วค่ะ10ลุ้นค่ะ
10 11 นะครับ
11 อย่า11ค่ะแล้วก็
12
เอาไป12จ้า
เชิญเลยครับเชิญที่12 เลยครับ
เชิญเลยค่ะ มา
12 คือผู้โชคดีที่ตอบถูกแต่มีกติกาเพิ่มเติมค่ะ
ว่า
ว่า
กติกาเพิ่มเติมคนที่ได้ไปใบบัวชมเมื่อสักครู่นี้เปิดหน้าสองมาค่ะ
เปิดค่ะ มีคำว่า
ด้านในจะมีคำว่า
lucky
ใครที่ได้คำว่า lucky ขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ lucky
มีอยู่สองท่านค่ะใครที่ได้คำว่า
ค่ะ
lucky เดินขึ้นมาเลยค่ะ
หน้าตาไม่น่า lucky นะครับเนี่ย
ว้าย
lucky lucky
เชิญครับเชิญ
เชิญค่ะ
มาเล่นนะครับ
เชิญเลยค่ะ
แต่ทุกท่านจะได้รับตั๋วหนังจากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ไปนะคะ
ค่ะ ระวังหล่น
สามท่านนี้หนึ่งในสามนี้แหละที่จะได้รับตู้เย็น
เชิญครับเชิญครับ
Limited Edition ใบนี้ไป
ใช่แล้ว
เพราะเราบอกแล้วว่ามีเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้น
เรียง
เรามีใบเดียว
ท่านเดียวเท่านั้นนะคะ
สามท่านนี้ค่ะ
ค่ะ
เราจะให้ตอบคำถามแฟนพันธุ์แท้จากธนาคารกรุงศรี
ค่ะ
ใครที่ตอบได้ใกล้เคียงที่สุดหรือถูกเป๊ะ ได้ไปแน่นอน
เอาไปเลย
ได้ตอบแค่ครั้งเดียวด้วย
ครั้งเดียวต่อหนึ่งท่าน
ได้ที่สุด
เมื่อสักครู่นี้ท่านนี้ขึ้นมาคนแรก
ค่ะ
ท่านที่สองและท่านที่สามนะคะโอเค
จ้า
คำถามค่ะง่ายมากๆว่าธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนอยู่คู่คนไทยมาทั้งหมด 65 ปี
ด่วนจี
65 ปีตอนนี้มีสาขาทั่วประเทศคำถามคือมีสาขาทั้งหมดทั่วกรุงทั่วประเทศทั้งหมดกี่สาขา
จ้า จ้า
ที่จังหวัดไหนบ้างอำเภออะไร
ใบให้ ทั่วประเทศเลยค่ะ
โอ้ยพ่อเอ้
ฮ่องก ง
ย
เอากี่สาขาพอกี่สาขาพอ
มีกี่สาขา
เดี๋ยวพี่ตุ้ยหลับ
ใบให้
หนึ่งท่านต่อหนึ่งคำตอบเลยค่ะ
500 ถึง 600 สาขา
เอาเริ่มท่านแรกเลยค่ะเลือกเลยค่ะ500 ถึง 600ค่ะ
585 ค่ะ
585 ค่ะ
585 ค่ะ 519 519 ค่ะ
519 ค่ะ 550 ค่ะ
550 คำตอบคือ580 สาขา
เอาคนใกล้เคียงใช่ไหมครับนี่ครับผม
อีกสองท่านมีของรางวัลปลอบใจให้นะคะ
รัศมีมาแล้วครับ สองท่านนะครับเป็น
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปเรียกเลยสักครู่หนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ
กระเป๋ารับได้เลย
บนเวทีกับคุณต้นนะคะมองกล้องหน้าเลยค่ะเอามา
โอเคด่วนเลยนะคะกล้องนี้เลยค่ะ
พี่สุดหล่อคนนี้ฮะ
พร้อมแล้วหนึ่งสองสามเต็มเชีย
หนึ่งสองสาม
ร์เย้
โอเค
โอเคขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และต่อไปเราจะมาจับรางวัล lucky draw สำหรับคนที่จะได้ร่วม Meet and Greet วันนี้กับคุณต้นเที่ร้านอยู่บาร์ค่ะเชิญค่ะ
เอาเชิญเลยค่ะ
15 ท่านที่คุณต้นจะมอบโชคให้
ค่ะ
เดี๋ยวเราอ่านชื่อนะคะใครที่ เป็นผู้โชคดีอยู่ในบริเวณนี้มาพบกับทีมงานเราด้านข้างเวทีแต่สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานติดต่อไปค่ะ
โอ้ ส่งกันเข้ามาเยอะมากมายเลยครับผม
15 ท่านค่ะส่งมาที่พอเลยค่ะมา
สลับกันอ่านเลยค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ท่านแรกนะคะคุณอภิสมัยโรจนชีวะค่ะ
ท่านที่สองคุณณัฐวุฒิดอนดวงแก้วค่ะ
ค่ะท่านที่3นะคะคุณภาริสาอาจขวัญเมืองค่ะ
ท่านที่สี่คุณการ ไม่แน่ใจเบอร์โทรศัพท์ 08275108 กรุงศรีนะคะ
ท่านที่5ค่ะคุณณัฐคำคูณค่ะ
ท่านที่6คุณณรีรัตน์ค่ะ
ท่านที่7ค่ะคุณสุกัญญาสว่างจิตค่ะ
ท่านที่8คุณบุญยรัศมีค่ะ
ท่านที่9คุณณัฐพงษ์เจมไร่ค่ะ
ท่านที่10คุณสิริพักษ์ผิวอ่อนค่ะ
ท่านที่11คุณประสบอินทรพกาวงศ์ค่ะ
ท่านที่12คุณอุษาคำมทิพย์ค่ะ
ท่านที่13คุณจรินตรียินดีค่ะ
ท่านที่14ได้แก่คุณรจเลศบุญพงษ์พงบุญค่ะ
และท่านที่15ท่านสุดท้ายคุณสมบัติบุญประเสริฐขอเสียงปรบมือให้กับ15ท่านด้วยค่ะ
15 ท่านหากอยู่ในที่นี้นะคะมาพบทีมงานของเราข้างเวทีหากไม่อยู่เราจะโทรกลับไปค่ะสุดท้ายแล้วให้พี่ต้นฝากอะไรกับแฟนเพลงแฟนคลับรวมถึงลูกค้าของกรุงศรีเลย
เย็นนี้ด้วยที่จะไปเจอกัน
ถูกต้อง
ใช่ครับฝากถึงทุกคนเลยนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับตั้งแต่เริ่มเลยนะครับละครเศรษฐีข้างเคียงนะฮะเรื่องแรกของตอนใกล้อวสานแล้วนะครับ วันที่เท่าไหร่นะฮะอวสาน
โอ้
เหลืออีก 3 วันนะฮะจันทร์อังคารพุธวันจันทร์อังคารพุธวันพุธอวสานแล้วนะครับก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับ
ย รู้หมดเลย ค่ะ
อ่ะโอเค
หมดแล้ว
โอเค
นะคะก็ฝากไว้ด้วยค่ะเสียงปรบมือดังให้กับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณต้ น
ขอบคุณครับ
น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ ให้คุณได้ไปพักผ่อนก่อนเพราะว่าต้อง save ตัวเองไปเจอกับทุกท่านนะคะในค่ำคืนนี้
เย็นนี้